เฮ้ย ไอ้แว่น ต่อไปเรียนวิชาอะไรวะ
พวกมึงนี่แม่ง ตารางสอนก็มีทำไมไม่ดูวะ
ก็กูขี้เกียจดูอ่ะ
เฮ้ย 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 stop เว้ย stop stop stop
อะไรของมึงวะไอ้วิน คนยิ่งรีบๆอยู่
นั่นดิ อะไรของมึงวะ
ก็พวกมึงดูข้างหน้าดิ ถ้ากูจำไม่ผิดอะนะ นั่นมันชุดโกโกวาโกสึคิมิสึบิดาไม่ใช่เหรอวะ ก็ไอชุดที่มันอยู่ในหนัง Squid Game อะพวกมึงเคยเห็นปะ
เฮ้ย เออว่ะ แล้วใครมาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย
นั่นดิ ไหนลองไปดูดิ
เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พวกมึงดูดิ มันมีป้ายเขียนไว้ด้วยอะว่าห้ามใส่อะ
เฮ้ย ไอ้ฟลุก ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุว่ะ ถ้างั้น เดี๋ยวกูใส่เอง
เฮ้ย ไอ้บาส อย่า
โอ้โหยเล่นซะกูเขินเลยว่ะ <laughs> เป็นไงคะ หนูใส่แล้วสวยไหมคะ
เออ พอ พอ พอเลย พอเลย ไอ้บาส มึงถอดเดี๋ยวนี้นะ เข้าใจไหม ไม่ใช่ของมึงอะ
นั่นดิ เดี๋ยวเจ้าของเขาก็ไม่เห็นหรอก
ทำแบบนี้ไม่ดีเลยว่ะ มึงถอดเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้บาส
เออ มึงถอดเลย มึงถอดเลย กูเสียวเจ้าของก็ไม่เห็นเหมือนกันอะ
เฮ้ย ถอดก็โง่ดิ กูรักสนุกเว้ย
เฮ้ย ไอ้
เฮ้ย ไอ้บาส
ไอ้บาส ไอ้บาส